7 วันนี้ผมให้1 กิโล พอแตง9 วันเนี่ยผมให้เป็น1 กิโลครึ่ง ต่อหนึ่งกระป๋องแตงครับหนึ่งกระป๋องก็ผมปลูกได้ประมาณสัก2,200หลุมได้ครับพี่เด่น
อ่าใช่ครับ
ถ้าคิดเป็น
เพราะว่าเราให้อย่างนั้นถูกแล้วเพราะว่าเนี่ยทางใบเรามีปุ๋ยอยู่ไงปุ๋ยนูแทคซูเปอร์เอ็นอยู่ เติมเต็ม
ครับครับ
เพราะว่าบางทีมันให้ปุ๋ยไปเนี่ยมันอาจจะหยดไม่ทั่วกันนะครับ ให้ไปทางหยดเนาะหยดไม่ลงปริมาณไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับแต่ตัวทางใบเนี่ยเราก็มีเข้าไปเพื่อเติมเต็มให้พืชสมบูรณ์นะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
มันเลยประหยัดปุ๋ยไงเลยประหยัดปุ๋ยทางดินครับ
แล้ว ปลูกที่เป็นที่เรียนปลูกแตงโมนี่ครับต้องให้ยังไงขอให้ยังไงครับปกติแตงโม
เหมือนกันเลยพี่เหมือนกันเลยจ้าเหมือนกันเลยเปรียบเลย
ให้ให้วันเว้นวันหรือว่าสัก3 วันครั้งไหนครับ
3 วันครั้งครับตามลักษณะของพืชเลยพืชมันตอบสนองการให้ปุ๋ยเนี่ยมันก็ ให้วันเนี้ยพรุ่งนี้
อืม
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมันแล้วมันใบมันจะเริ่มเข้มขึ้นครับแต่ถ้าว่า
ครับ
ให้ไปแล้วมันยังไม่ขยับเนี่ยพี่ต้องเพิ่มปริมาณอัตราการใส่ที่เพิ่มขึ้นปุ๋ยเนาะ สมมติว่าโลนึงอาจเป็นโลครึ่งถึง2
ครับ
โลอย่างเงี้ยครับ ครับผมเพราะว่าพืช
อืม